คือปวินเนี่ยพูดถึงเรื่องของการพูดของทักษิณ
ครับ
เมื่อวานนี้
ที่แนวนะที่เนชั่น
ปรากฏว่าที่เนชั่นปรากฏว่า คือความปากพล่อยของทักษิณเนี่ยไอ้ที่พูดออกไปแล้วก็วางอำนาจเหนือทุกคนใช่ไหมแล้วก็วางอำนาจเหนือกัมพูชาเหนือฮุนเซนเหนือฮุนมาเนตใช่ไหม
ครับ ครับ ชนภัทรนาคสั่วเป็นนักธุรกิจและนักการเมืองเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสงขลาเป็นกรรมการบริหารพรรคกล้าธรรม
มา อ๋อ เราไปเชิญกันเองนะคะ
นะ
ทีนี้ปวินเนี่ยก็รอบไปแล้วรอบหนึ่ง
ครับ
คราวนี้ปวินมาใหม่ปวินบอกว่าคือคุณทักษิณเนี่ย ไม่มีส่วนไหนเลยที่สะท้อนหลักธรรมาภิบาล เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเล่นการเมืองด้วยซ้ำไม่มีตำแหน่งในรัฐบาลแต่การพูดเมื่อวานเนี่ยเหมือนตัวเองเป็นผู้นำประเทศ
อืม
นี่คือการทับซ้อนนะคือการชักใยการเมืองอย่างเห็นได้ชัด การพูดของคุณทักษิณเต็มไปด้วยวาทกรรมแสดงอำนาจทางการเมืองที่เหนือระบบราชการอธิบายความขัดแย้งกับกัมพูชาในแง่ของความขัดแย้งส่วนตัวที่สุดท้ายลากเอาผลประโยชน์ชาติไปเกี่ยว พูดจาโอ้อวดว่าโทรหาฮวดฝากด่าฮุนเซน มันทำให้สถานการณ์เลวร้าย ทำไมแล้วไม่ดีกว่ากัมพูชาผ่านกระทรวงการต่างประเทศ ทำไมยังปล่อยให้คนที่อยู่นอกรัฐบาลปากหมาอยู่อย่างนี้ แถมพูดได้ว่าไอ้ประโยชน์ที่ว่าลูกเราทั้งสองคนเป็นนายกอยากทำสงครามเหรอ นี่มันเป็นเรื่องการเมืองที่ตั้งบนตระกูลที่มีอำนาจ มันเป็นเรื่องความมั่นคงของชาติมันจะส่งผลกระทบต่อกองทัพสมช.และกระทรวงการต่างประเทศ ทักษิณพูดเคลมอยู่คนเดียวสังเวยผลประโยชน์แห่งชาติด้วยเอเจนดาส่วนตัว สิ่งที่ทักษิณไม่เคยรู้ตัวเลยมันคือความปากพล่อยของตัวเอง การไปเล่าเป็นฉากๆว่าด่าฮุนเซนว่าฉวยโอกาสโทรหาลูกสาวตัวเองเมื่ออยู่ตามลำพัง คงคิดจะวาดภาพหญิงสาวกับหมาป่าที่แท้น่ะมันคือการบอกว่าลูกสาวตัวเองน่ะมันโง่ซื่อไร้เดียงสาไม่ทำหมาแก่เขมรหรอกมันคือเคสพ่อรังแกลูกรังแกแล้วรังแกอีก สุดท้ายสิ่งที่ไม่อาจให้อภัยได้เลยคือจุดยืนเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ของทักษิณปวินบอกว่าคนใกล้ชิดทุกคนรู้ ทักษิณชอบด่าเจ้าให้พวกเราฟัง
อืม
แต่ฉากหน้าต้องเล่นบทจงรักภักดี เรื่องนี้ จุดจุดจุดก็รู้ว่าทักษิณคือลิงหลอกเจ้า
อืม
แต่เจ้าก็ไม่สนใจในสิ่งที่ทักษิณทำ และก็รู้ด้วยว่าทักษิณยอมจงรักภักดีแม้ฝืนใจ แต่ที่ให้อภัยไม่ได้เลยก็คือว่าการกล่าวหาพรรคส้มว่าไม่จงรักภักดี โดยเฉพาะในส่วนที่บอกว่าจะไม่เสนอให้แก้112เพราะในหลวงมีความเมตตากับตัวทักษิณเองปวินด่าว่านี่มันโคตรแบบคือ เห็นแก่ตัว ตัวเองโดนคนอื่นยัด112และตัวเองกำลังยัด112ให้คนอื่นเหมือนกัน ความเหลือเชื่อทางการเมืองไทยก็คือว่าสิ่งที่นักการเมืองชั่วอย่างทักษิณกำลังปกป้องมันคือสิ่งเดียวกันนั่นแหละที่กำลังทำลายเมืองไทยรวมถึงตัวทักษิณเอง
ครับ
ทักษิณลับหลังด่าเจ้า
อืม
ต่อหน้าคือลิงหลอกเจ้าอ่ะ
ลิงหลอกเจ้านะครับเรื่องของเรื่องก็คือปวินก็อยากจะให้นิรโทษ112นั่นแหละ
เพราะประวินอยากกลับบ้าน
เพราะฉะนั้นคำพูดของทักษิณเลยไม่เข้าหูก็เลยด่าทักษิณสักหน่อยหนึ่งเป็นการระบายอารมณ์
ตอ นนี้ด่าบ่อยตอนนี้ด่าบ่อย
นะฮะ